ครูบุญสวัสดีค่ะครูบุญมาคลิป random นะคะ ถึงเวลาคนในฝันเข้ามาอยู่ในชีวิตจริงนะคะ ก็เป็นพลังงานดีๆ พลังงานบวกๆ ถ้าฟังแล้วตรงต่อใจนะคะ รู้สึกดี รู้สึกใช่ อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามเพื่อรับชมพลังงานดีๆ พลังงานบวกๆ ช่องนี้ของครูบุญต่อไปนะคะ มาเช็คพลังงานหลัก random นี้ค่ะ พลังงานหลัก random นี้นะคะ เป็นใครอะไรอย่างไรคะพลังงานเช้านี้นะคะ จะเป็นพลังงานที่ดีหรือไม่ ท่านใดนะคะ อยากดูดวงส่วนตัวนะคะ แบบไลฟ์สดก็สามารถไปติดตามที่เพจแป้งแบรนด์ครูบุญได้นะคะ ครูบุญจะไลฟ์สดเรื่อยๆนะคะ ที่ช่องทางนั้น พลังงานหลัก random นี้ค่ะ กงล้อแห่งโชคชะตาเลย พลังงานหลักกำลังเจอสถานการณ์การเปลี่ยนแปลงของชีวิตนะคะ ไม่ว่าคุณจะเต็มใจหรือไม่เต็มใจก็ตามห้าดาบ หนึ่งเหรียญนะคะ พลังงานเป็นพลังงานคนที่มีความโชคดี ว้าว The Empress ไพ่ดีมากนะคะ เป็นพลังงานคนที่มีความอุดมสมบูรณ์ในตัวเองมากๆ รักตัวเอง เห็นคุณค่าในตัวเองแม้ว่าจะเป็นพลังงานคนที่อาจจะโสด ไม่มีแฟน ไม่มีคนรัก หรือไม่ได้มีความรักเลยก็ตามแต่ คุณไม่ได้รู้สึกขาดแคลนในเรื่องของความรักเลย คุณมีความอิ่มเต็มสมบูรณ์ในตัวเองมาก เพอร์เฟกต์มากๆในเรื่องของทางใจนะคะ เป็นคนที่จิตใจดีอ่อนโยน มีเมตตานะคะ เห็นอกเห็นใจคน เอาใจใส่คนเข้าใจคนแต่แม้ว่าคุณจะจิตใจดีมีเมตตาแค่ไหนคุณก็เป็นคนที่รักตัวเองมากนะคะ จะไม่ใช่คนที่เมตตาจนตัวเองแบบทุกข์เศร้านะคะ เนี่ยไพ่หนึ่งเหรียญเป็นพลังงานคนที่แบบมีคุณค่าในตัวเองสูงนะคะ แล้วก็เป็นคนที่โชคดีมากๆนะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะ อาจจะมีแบบช่วงนี้นะคะ จะมีเงินหลั่งไหลเข้าหาคุณหนักมากนะคะ เจ็ดไม้ เพราะคุณนะคะเป็นคนที่ค่อนข้างทุ่มเทในเรื่องของการงาน เจ็ดไม้นี้แน่นอนค่ะ แม้ว่าคุณจะได้เงินมาเหมือนได้เงินมาง่ายๆนะคะ หนึ่งเหรียญ แต่เบื้องหลังแล้วเป็นเพราะคุณทุ่มเทพยายามอย่างหนักในการ เดเพสแปลว่าพัฒนาตัวเอง ทุ่มเทอย่างหนักในการพัฒนาตัวเอง โดยเฉพาะการพัฒนาตัวเองมาจากภายในนะคะ ทำให้คุณกลายเป็นคนที่มีความอุดมสมบูรณ์จากภายในแล้วนะคะ ดึงดูดหนึ่งเหรียญ ดึงดูดความโชคดีการเงินการทอง กงล้อแห่งโชคชะตาก็คือกงล้อสมบัตินะคะ เป็นคนที่แบบเงินเข้านะคะ เงินเข้าไม่หยุดเลยนะคะ เป็นพลังงานคนที่เปลี่ยนแปลงตัวเองมาจนกลายเป็นคนที่อยู่ในจุดที่เป็นตัวเอง ในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดนะคะ Random นี้ ต่อนะคะ ก็นะคะครูบุญขอเรียนแจ้ง เอฟ ซี ลูกค้าครูบุญทุกท่านเลย ถ้าสั่งแป้งครูบุญไปนะคะ รบกวนให้ถ่ายวิดีโอก่อนการเปิดกล่องทุกครั้งนะคะ เพราะเนื่องจากช่วงนี้ขนส่งนะคะทำแป้งครูบุญแตกนะคะ เกือบทุกรายเลยดังนั้นเนี่ย ถ้าไม่มีรูปถ่ายใดๆ เขาจะไม่ให้ครูบุญเคลมเลย ครูบุญจะแบบสูญเสียหายหนักมากนะคะ ดังนั้นรบกวนทุกท่านนะคะ ให้ความร่วมมือครูบุญรบกวนช่วยถ่ายรูปวิดีโอ ถ่ายรูปนะคะ แพ็กเกจในการที่แบบมันแตกนะคะ แล้วครูบุญจัดส่งให้ใหม่นะคะ คือไม่ว่าจะถ่ายหรือไม่ถ่ายครูบุญรับผิดชอบโดยการจัดส่งให้ใหม่แต่นะคะ เพื่อที่ครูบุญเนี่ยจะสามารถนำไปเคลมค่าเสียหายได้นะคะ มาค่ะ ถึงเวลานะคะ คนในฝันเข้ามาอยู่ในชีวิตจริงนะคะ ไม่แน่ใจเมื่อสักครู่ครูบุญได้บอกหัวข้อหรือไม่นะคะ มัวแต่ไปเคลียร์เรื่องนี้แหละนะคะ เรื่องขนส่ง เรื่องแป้งนะคะ ก็ ครูบุญนะคะ ครูบุญต้องขออภัยเลยนะคะ ถ้าท่านใดแบบได้รับแป้งแบบว่าสภาพ <laughs> สภาพแบบว่าแตกนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้าใจนะคะ ถ้าท่านใดไม่ประสงค์รับแป้งใหม่ ไม่ประสงค์รับ เงินคืนนะคะ ครูบุญก็จะให้ดูดวงฟรีไปเลยนะคะ ซึ่งตอนนี้การดูดวงครูบุญก็คือครูบุญไม่ได้รับดูดวงส่วนตัวแล้วใดๆนะคะ แต่จะดูให้ฟรีสำหรับการชดเชยค่าเสียหายนะคะ สำหรับแป้งของครูบุญนะคะ ถึงเวลาคนในฝันเข้ามาอยู่ในชีวิตจริงนะคะ แรนดอมนี้ คนในฝันคนนี้เป็นใครอะไรอย่างไรคะ คนในฝันคนนี้เป็นใครอะไรอย่างไร สเตรนจ์คนในฝันคนนี้นะคะ พลังงานเพศชายเข้มแข็งดุดันนะคะ มีอัตตา มีอีโก้หน่อย เป็นคนที่ไม่ค่อยกลัวใครนะคะ ไม่ค่อยยอมใครด้วย แต่ถ้าเป็นเพศหญิงก็จะตรงกันข้าม จะเป็นคนที่มีความเข้มแข็งเด็ดเดี่ยว สตรองนะคะ แต่เป็นคนที่ดูน่ารักอ่อนโยนมากๆนะคะ ราศีสิงห์ที่เด่นนะคะ แล้วก็อัศวินเหรียญธาตุดินมังกรพฤษภกันสามถ้วย คนคนนี้เขาจะเข้ามาเป็นความสุขในชีวิตคุณมากๆนะคะ เมื่อเจอกันรู้จักกันเนี่ย อาจจะมีการเฉลิมฉลองนะคะ สังสรรค์ มีความสุขไว้ง่ายเลย เนี่ยหนึ่งดาบที่ครูบุญพูดนะคะ เขาค่อนข้างชัดเจนกับคุณนะคะ เขาเป็นคนตรงไปตรงมา เขาเป็นคนเปิดเผย เขาเป็นคนที่จริงใจมากๆกับคุณ ชาริออต ลูกครึ่งต่างประเทศต่างชาติ หรือทำงานเกี่ยวกับการเดินทาง การท่องเที่ยว นักบิน แอร์สจวตไกด์นะคะ คนคนนี้ ทหารตำรวจก็เด่นนะคะ ไพ่ชาริออต จะมีการเดินทางมาของคนคนนี้นะคะ เขาจะเดินทางมาพบปะพบเจอคุณและ มีโอกาสว่าจะมีการเดินทางไปต่างประเทศด้วยนะคะ ไปท่องเที่ยวหรือโยกย้ายไปอยู่ที่ต่างประเทศเลย บางคนก็คืออาจจะแค่ไปท่องเที่ยวนะคะ ไม่ได้แบบถึงขั้นย้ายที่อยู่ย้ายอาศัยอะไร เนี่ยหนึ่งถ้วยเขาเป็นนะคะ ความรักครั้งใหม่นะคะ เป็นความรักครั้งใหม่ หนึ่งถ้วยเป็นความรักครั้งใหม่ ความสุขครั้งใหม่ โอกาสใหม่ๆในชีวิตคุณนะคะ คนคนนี้ ธาตุน้ำมีนกรกฎพฤศจิก เขาจะเข้ามาเป็นความสุขห้าไม้ มีเกณฑ์ว่าอาจจะรู้จักการผ่าน การปรึกษาหารือกันนะคะ เป็นเพื่อนในกลุ่มเดียวกันนะคะ กลุ่มความสนใจเดียวกัน สังคมเดียวกัน หรืออยู่ในแหล่งชุมชนนะคะ ห้าไม้ แหล่งชุมชนเช่น TikTok YouTube Facebook ได้หมดเลยนะคะ ที่เป็นแหล่งโซเชียลหรือที่ทำงานเดียวกันนะคะ คนคนนี้ ห้าเหรียญมาทำไมคะเนี่ย ขอขยายห้าเหรียญ ขอขยายห้าเหรียญค่ะ ไพ่ช่างไม่เข้ากับคอนเทนต์เลยนะคะ ขอไพ่ห้าเหรียญ โอ้ เจ็ดดาบและชาริออตมา เอ่อ เจ็ดดาบและแฮงแมน เอ๊ะ ไพ่ช่างไม่เข้ากับคอนเทนต์เลยนะคะ <laughs> สิบถ้วยหนึ่งเหรียญโอเคนะคะ อ่า ครูบุญสัมผัสว่า แรนดอมนี้คุณจะเจอคนในฝันก็ต่อเมื่อคุณยอมตัดหันหลังออกจากเจ็ดดาบ คนที่ทำอะไรลับหลังคุณนะคะ คนที่มีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ปกปิดปิดบังซ่อนเร้นเป็นคนในความลับ คุณจะได้เจอคนในฝันก็ต่อเมื่อคุณเอาตัวเองออกจากสถานการณ์นี้นะคะ แล้วคุณจะเจอคนที่ใช่สิบถ้วยค่ะ หนึ่งเหรียญนะคะ เขามาด้วยความชัดเจนนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่จับต้องได้ มีคอมมิตเมนต์นะคะ และอาจจะมาในเรื่องของการเงินด้วยนะคะ เป็นข่าวดีในเรื่องการเงินนำโอกาสดีๆในเรื่องของการเงินมาให้กับคุณนะคะ คนคนนี้ คนที่เป็นคนในฝันของคุณ เนี่ย เดอะสตาร์นะคะ เป็นคนสวยหล่อดูดีมีเสน่ห์มีออร่า เป็นคนเด่นคนดังของสังคมของโซเชียล อาจจะมี เอฟ ซี นะคะ มีผู้ติดตามมาชื่นชอบเยอะนะคะ มีผู้ติดตามมาหลงไหลได้ปลื้มเยอะนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นดารานักร้องนักแสดงได้ เดอะสตาร์ และเขาจะมีส่วนนะคะที่ช่วยรักษาแผลใจหรือเยียวยาใจคุณถ้าคุณเคยไปอยู่ในสถานการณ์แบบเจ็ดดาบนะคะ สถานการณ์อะไรที่แบบทำให้คุณแบบ อ่า เจ็บปวดใจนะคะ คนคนนี้เขาจะมีส่วนช่วยนะคะในการเยียวยาแผลใจแต่ตัวคุณจะต้องหันหลังออกจากสถานการณ์นี้แล้วนะคะ เขาจะไม่ได้แบบเข้าไปแทรกแซงนะคะ เก้าดาบ สามเหรียญเนี่ยเขาจะมีส่วนมาช่วยคุณในเรื่องของการงานการเงินนะคะหนึ่งอาจจะมาร่วมทำงานด้วยกันทำธุรกิจด้วยกันหรือให้คำปรึกษาเนี่ยราชาเหรียญออกมาชัดเจนมากให้คำปรึกษาในเรื่องของการงานให้คำปรึกษา ในเรื่องของการทำธุรกิจนะคะหรืออาจจะเป็นครูบาอาจารย์ไร้โค้ชได้สามเหรียญนี้ สลับพลังงานได้เลยนะคะครูบุญจะไม่เจาะจงว่าเป็นเพศหญิงหรือเพศชาย แต่ครูบุญมองว่าจะเป็นเพศชายนะคะเนี่ยราชาเหรียญคือเพศชายน่ะเขาจะมา support ในเรื่องการงานการเงินนะคะว่าง่ายตรงๆเลยเพราะว่าราชาเหรียญนี้เขาเป็นคนรวยนะคะรวยมากรวยชนิดที่ว่าเหลือกินเหลือใช้นะคะรวยแบบ สิบล้านได้นะคะพูดตรงๆเลยคือถ้าแบบเนี่ยราชาเหรียญถ้าเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ Strength ก็เป็นคนที่มีอำนาจอยู่แล้วนะคะเป็นคนมีอำนาจมีลูกน้องมีบริวารราชาเหรียญก็การเงินมั่งคั่งมั่นคงสามเหรียญก็คือเขาอาจจะมี ธุรกิจส่วนตัวนะคะเขาจึงสามารถมาช่วยเหลือ support คุณได้ในเรื่องการเนี่ยราชินีไม้ทำงานเก่งนะคะเป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายแต่ถ้าคุณเป็นผู้ชายผู้หญิงเขาจะไม่ได้มาเอาเงินมาให้คุณนะคะแต่มันอาจจะเป็นไปในลักษณะที่ว่า เขาช่วยเหลือคุณในเรื่องของการให้คำปรึกษา สมมุติคุณจะทำธุรกิจแล้วคุณไปปรึกษาผู้หญิงคนนี้นะคะแล้วคุณเนี่ยอาจจะแบบเอาเงินไปจ่ายค่าครูเขานะคะเอาเงินไป ไปซื้อคอร์สเขาอันนี้ครูบุญแบบพูดกว้างๆนะคะให้เห็นภาพแต่มันไม่ใช่ในกรณีที่ว่าผู้หญิงเขาเอาเงินมาเปย์คุณนะคะ เพื่อความชัดเจนนะคะแต่ถ้าคุณเป็นผู้ชายเนี่ยคุณ support เขาอย่างแน่นอนนะคะถ้าคุณเป็นคนรวยแบบนี้นะถ้าคุณเป็นเพศชายที่รวยอย่างที่ครูบุญว่าจะเป็นคุณนั่นแหละนะคะเนี่ยราชินีไม้ support เธอช่วยเหลือเธอให้เธอแบบว่าเธออาจจะเก่งอยู่แล้วเก่งในเรื่องของการทำงานเป็นหัวหน้างานเป็นผู้นำเป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการแต่เหมือนคุณไปช่วยเสริมนะช่วยเสริมเหมือนดึงดึงความเก่งของเธอออกมาดึงศักยภาพของเธอออกมานะคะ แล้วก็เด่นว่าจะเป็นคนต่างศาสนานะคะโดยเฉพาะอิสลามที่ครูบุญเห็นนะคะคนคนนี้แล้วก็ เนี่ยแรนดอมนี้ครูบุญบอกเลยว่าจะมีทั้งเก่าทั้งใหม่แบบอีรุงตุงนางมากจริงๆครูบุญอยากจะอ่านให้มันบวกนะคะเช้านี้แต่พลังงานมาแบบนี้นะคะ พลังงานลบมันอยู่รอบตัวเราเนาะ ครูบุญเนี่ยแบบบวกขั้นสุดนะคะแต่ก็ยังมีพลังงานเนี่ยแทรกแซงออกมาเวลาที่ครูบุญใช้ไพ่ บางครั้งครูบุญก็ไม่อยากใช้ไพ่เลยเพราะว่าถ้าไพ่มันลบ ถ้าไพ่มันลบนะคะ <laughs> เราก็ต้องแบบว่าอ่านลบอะแล้ว มันมีผลต่อชีวิตมากๆนะคะพลังงานลบครูบุญบอกเลยโดยเฉพาะถ้าใครแบบยกระดับพัฒนาตัวเองมาเนี่ย Random นี้จะมีทั้งเก่าทั้งใหม่ หรือจะมีมากกว่าหนึ่งคนไว้ง่ายแต่หนึ่งในนั้นนะคะหนึ่งในนั้นมีคนในฝันของคุณนะคะ ก็ แล้วแต่ชอบนะคะครูบุญไม่แทรกแซงนะคะ การตัดสินใจของใครนะคะ ถ้าใครเข้ามารับชมแล้วได้รับอะไรดีๆไปก็อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามให้กับช่องนี้ของครูบุญค่ะ